วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรหทัยรัตน์ ไชยสัตย์ ผู้ช่วยอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี และรองศาสตราจารย์ ดรประนอม คำผา คณบดีคณะบริหารธุรกิจและการจัดการ พร้อมด้วยผู้บริหาร คณาจารย์ และบุคลากร ร่วมพิธีลงนามบันทึกความร่วมมือ ระหว่างคณะบริหารธุรกิจและการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี กับรองศาสตราจารย์ ดรอุเทน เหล่านำทา ตำแหน่งกรรมการผู้จัดการบริษัท อินเทลลิเจนท์ ดี ซี จำกัด และนายชัยยศ ชัยมานนท์ ตำแหน่งกรรมการผู้จัดการบริษัทศาลาแดงจำกัด และนายศรัณย์รัตน์ โล่เกียรตินันท์ ตำแหน่งประสานงานขายบริษัทศาลาแดงจำกัด ณ ห้องประชุมชั้น สาม อาคารอินทนิล คณะบริหารธุรกิจและการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการผลิตบัณฑิตคณะบริหารธุรกิจและการจัดการ ให้เป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพตรงกับความต้องการของหน่วยงาน และเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนความร่วมมือระหว่างสถาบันการศึกษา และองค์กรธุรกิจ ในการพัฒนาองค์ความรู้ และการถ่ายทอดองค์ความรู้ให้ผู้ที่สนใจ